เอาละสิครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตสถานการณ์ของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันบ้างครับเขาดาวอีก10วันครับทีมชาติไทยชุดใหญ่จะ comeback กลับมาอุ่นเครื่องกับอินเดียเพื่อเตรียมทีมไปสู้ศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกครับข่าวเอราวัณเดินทางถึงไทยมาอัปเดตกันพร้อมหนึ่งสถานการณ์น่าจับตามองครับศุภณัฏฐ์เหมือนตาครับแซงแพงขึ้นสุดในนักเตะทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยครับพร้อมมาส่อง top 5 แข้งไทยตอนนี้นะครับราคาเท่าไหร่กันบ้างมาดูกันนะครับขณะที่อาเซียนอัปเดตครับฝั่งของเวียดนามก็ไม่น้อยหน้าครับตะลึงเพราะว่าตัวท็อปของเวียดนามเมื่อมาเทียบมูลค่ากับไทยแล้วเทียบไม่ติดเป็นไปได้ยังไงมาดูกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ พี่น้องบอลไทย เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ากลายเป็นอัปเดตข่าวที่น่าสนใจมากๆโดยเฉพาะข่าวของทีมชาติไทยในห้วงเวลานี้นะพูดแบบตรงไปตรงมานะคุณผู้ชมโอ้โหข่าวบอลไทยช่วงนี้มีแต่เรื่องของตลาดซื้อขายในไทยลีกทั้งนั้นเลยนะครับจะมีดิวใหญ่ดิวเล็กบ้างปะปายนะครับแต่ว่าจะลืมนะวันนี้วันที่26พฤษภาคมแล้วนะ อีก10วันนะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่จะ comeback กลับมาลงสนามในวันที่4มิถุนายนนี้นะครับอุ่นเครื่องกับ อินเดีย มันก็ถึงเวลาที่จะต้องอัปเดตข่าวของทีมชาติไทยของเรากันหน่อยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมว่าข่าวใหญ่ที่สุดณตอนนี้ก็คือเรื่องของเอราวัณกานิเย่นะครับที่ เดินทางถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือตอนนี้ยังไม่มีการรายงานอย่างเป็นทางการแต่ว่าผู้สื่อข่าวเองก็ไปส่องใน Instagram ส่วนตัวของเอราวัณที่มีการแท็กสถานที่ว่าเดินทางถึงดอนเมืองแล้วนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแต่เอราวัณนี่ก็ไม่ได้เล่นชุดใหญ่นะเจ้าตัวมา ร่วมทีมชาติไทย U23 ครับซึ่งอยู่ภายใต้การคุมทัพของทาคายุกินิชิกายะกุนซือชาวญี่ปุ่นซึ่งจะมีคิวอุ่นเครื่อง2เกมก็คือในวันที่4มิถุนายนจะมีอุ่นเครื่องกับฮ่องกง เวลา 16 นาฬิกาวันเดียวกับทีมชาติไทยชุดใหญ่อุ่นกับอินเดียแหละนะครับแล้วก็อีกนัดหนึ่งวันที่10มิถุนายนจะอุ่นเครื่องกับทางสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับในเวลา 18 นาฬิกาที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมอันนี้เป็นข่าวที่ยืนยันมาแล้วว่าเอราวัณมาแล้วนะครับแต่อาจจะไม่ใช่ชุดใหญ่นะแต่ว่าหลายคนก็คิดว่าเฮ้ยนี่แหละเป็นทิศทางและก็ช่องทางที่จะทำให้ดาวเตะลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสเนี่ยนะครับมีหนทางจะมาเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอนาคต แต่สำหรับข่าวของทีมชุดใหญ่ของเราเนี่ยครับน่าสนใจผมขอเริ่มที่ฝั่งของอินเดียก่อนเดี๋ยวอินเดียจะมาอุ่นเครื่องนะ กับทีมชาติไทยในวันที่4มิถุนายนนี้นะครับซึ่งอินเดียณปัจจุบันเนี่ยอันดับ 127 ของโลกตาม ranking ฟีฟ่านะแล้วก็ อยู่ภายใต้การคุมทัพของกุนซือชาวสเปนอย่างมาโนโล มาเกวสนะครับ ซึ่งคราวนี้นะครับทางฝั่งของอินเดียซึ่งมีผลงานในช่วง2นัดหลังเจอกับเราทำได้ดีกว่าด้วยนะครับ มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงบอลไทยของเราว่าเกมกับทีมชาติไทยเนี่ยจะเป็นบททดสอบที่ดีมาก เราหวังจะใช้โอกาสนี้เรียกฟอร์มเก่งกลับมาและสร้างโมเมนตัมที่ดีก่อนเข้าสู่เกมสำคัญ คืออินเดียเขาจะมีคิวสำคัญในเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกด้วยการบุกไปเยือนฮ่องกงในวันที่ 10 มิถุนายนนี่คือสิ่งที่อินเดียก็คาดหวังกับเราอยู่พอสมควรนะครับโดยการอุ่นเครื่องระหว่างไทยกับอินเดียเนี่ยนะครับฝั่งไทยเองเราก็อยากจะ ได้รู้ในเรื่องของแท็กติกของฟุตบอลโซนดังกล่าวนะเพราะว่าเราจะเยือนเติร์กเมนิสถานเนี่ย มันน่าจะได้ข้อมูลอะไรบางอย่างเกี่ยวกับวิธีการเล่นแบบนี้นะครับก็น่าสนใจระดับหนึ่งแต่ที่ผมต้องพูดและก็ต้องรายงานให้คุณผู้ชมฟังก็คืออีกหนึ่งสถานการณ์ที่อาจจะยังไม่ค่อยมีการพูดถึงกันสักเท่าไหร่เกี่ยวกับประเด็นของ นักเตะไทยเราครับที่ณปัจจุบันเนี่ยกับการอัปเดตล่าสุดของเว็บไซต์ Transfer Market นะครับได้มีการ อัพในเรื่องของค่าตัวหรือมูลค่านักเตะทีมชาติไทยใหม่อีกหนึ่งคำรบ บอกได้เลยครับว่าตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์กันแบบสุดๆเลยทีเดียวครับเพราะว่ามันมีอันดับขยับโดยเฉพาะ อันดับของนักเตะไทยที่แพงที่สุดที่มีมูลค่าถูกตีมูลค่านะแพงสุดนะตอนนี้คือก่อนหน้านี้เป็นสุภชัยใจเด็ดนะครับซึ่งก็ เรียกได้ว่าโอ้โห ถูกพูดถึงเยอะมากตอนสุภชัยใจเด็ดขึ้นมาเป็นท็อป1ค่าตัวแพงสุดแต่วันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับวันนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปครับกลายเป็นว่านักเตะที่แพงที่สุดของประเทศไทยเนี่ยนะครับผมไล่เรียงก่อนเอา top 5นะ อันดับ5เนี่ยนะครับคือนิโคลัสมิเคลสันนะครับค่าตัวถูกประเมินอยู่ที่ ประมาณ 650,000 ยูโรนะครับคิดเป็นเงินไทยก็ตกประมาณสัก24ล้านบาท สุภโชคสารชาติครับอันดับที่4อยู่ที่ 800,000 ยูโรคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก30ล้านบาทนะครับ ท็อป3คือชนาธิป สรงกระสินธ์ครับของ BG ปทุมนะครับ 900,000 ยูโร ก็อยู่ประมาณ33ล้านบาทไทยนะครับแล้วก็ท็อป2คือสุภชัยใจเด็ด1ล้านยูโรนะครับประมาณ37ล้านบาท ท็อป1ครับตามคาดเลยนะก็คือเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับขึ้นมาเป็น นักเตะที่แพงที่สุดของทีมชาติไทยนะครับ1,200,000 ยูโรคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ44ล้านบาทไทยนะครับนี่คือค่าตัว กลมๆที่เปิดเผยออกมา คือผมเนี่ยมองเห็นชัดว่าแอบเสียดายนิดนึงก็คือในปฏิทินเดือนมิถุนายนเนี่ย เราจะไม่ได้ ยนฝีเท้านะครับของ2แข้งไทยที่มีค่าตัวแพงที่สุดนะครับก็คือนิโคลัสมิเคลสันนะครับก็ยังไม่ได้มาช่วยทีมชาติไทยในงวดนี้เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยยังติดภารกิจในเรื่องของการหาทีมใหม่หลังจากที่ไม่ได้ไปต่อกับ OB Odense นะแยกทางกันแบบสมบูรณ์แบบแล้วนะครับก็มีข่าวอยู่ว่าตัวของนิโก้เนี่ยมีโอกาสจะไปเล่น ทีมในยุโรปนี่แหละครับก็เห็นมีข่าวว่า2ทีมก็คือ1ทีมอย่างโรเซนบอร์กในลีกนอร์เวย์ อีกทีมหนึ่งก็คือฮามาบี้ในลีกของสวีเดนนะครับแต่เรื่องข่าวจะย้ายกลับมาไทยลีกนี่ผมไม่รู้ไม่ทราบนะว่ามาจากไหนนะอาจจะเป็นเรื่องของการแซวการอำกันแต่ว่าก็มีเห็นอยู่แวบๆนะครับก็เดี๋ยวรอนิโก้ไม่ได้มาช่วยทีมชาติไทย1คนส่วนในกรณีของศุภณัฏฐ์เรารู้เราทราบว่าช่วงนี้เขาหายไปเกือบ2เดือนแล้วนะ พักฟื้นจากอาการบาดเจ็บนะครับร่างกายยังไม่สมบูรณ์คือช่วงที่บุรีรัมย์โปรแกรมแบบชิง4ถ้วยเนี่ยไม่เจอศุภณัฏฐ์เหมือนตาเลยก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆเลยอันนี้คือข้อสังเกตข้อหนึ่งนะแต่อีกข้อสังเกตหนึ่งที่ผมยอมรับแบบตรงไปตรงมานะครับว่านอกจากเรื่องที่เราจะไม่ได้เห็นศุภณัฏฐ์และก็นิโก้เนี่ยผมแอบเสียดายนิดนึงในตลาดซื้อขายงวดนี้นะครับในสถานการณ์ที่หูตลาดไทยลีกเนี่ย ข่าวลือข่าวจริงเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวนักเตะคนนั้นจะย้ายมาทีมนี้ทีมใหญ่กำลังคุยกำลังดิวเจรจาสัญญาเลย แต่ มันแปลกอย่างก็คือในกลุ่มผู้เล่น5คนที่แพงที่สุดของทีมชาติไทยเนี่ย มีแค่คนเดียวนะที่มีข่าวกำลังย้ายทีมคือนิโก้นะครับซึ่งนิโก้ก็ไม่ได้เล่นในไทยลีกด้วยนะนิโก้เล่นอยู่ในลีกเดนมาร์กนะครับแต่ว่ามีข่าวว่ากำลังจะย้ายอยู่แอบเสียดายช่วงนี้คือ ไอ้เรื่องของมูลค่าค่าตัวเนี่ยมันก็น่าจะเป็นการสื่อสารได้อย่างชัดเจนว่า บอกถึงฝีเท้าความสามารถได้ดีนะครับแต่ก็แปลกอย่างหนึ่งที่โหนักเตะค่าตัวแพงๆของเราเนี่ยนะครับจะไม่มีทีมลีกต่างประเทศให้ความสนใจเลยเหรออย่างเคสของศุภณัฏฐ์เหมือนตาสุภชัยใจเด็ดอย่างเงี้ยนะครับสุภโชคเล่นอยู่ญี่ปุ่นอยู่แล้วส่วนชนาธิปก็เรียกว่าเป็นช่วง ที่เขากลับมาเล่นที่ประเทศไทยแล้วหลังจากที่ไปโลดแล่นในลีกญี่ปุ่นมาผมมองแบบนี้นะครับบ้านเรานะเรื่องของตัวผู้เล่นเก่งๆค่าตัวแรงๆเนี่ย ถ้ามีโอกาสนะครับก็น่าจับตามองเหมือนกันคือจะนิโก้เขาไม่ได้เล่นไทยลีกอยู่แล้วนะครับแต่ว่านิโก้เองก็ยังไม่มีแผนกลับมาไทยลีกเหมือนกัน ก็น่าสนใจอันนี้เสียดายนะครับเพราะว่าทั้งศุภณัฏฐ์เหมือนตากับสุภชัยใจเด็ดเนี่ยถ้ามองตรงก็ถือว่าเป็น2ผู้เล่นที่มีประสิทธิภาพล่ะที่จะพอจะเล่นในลีกเอเชียอย่างเกาหลีญี่ปุ่นได้อะไรทำนองเนี้ยแต่ก็ต้องยอมรับการเล่นกับบุรีรัมย์ก็ไม่ได้เสียหายนะบุรีรัมย์ก็ เป็นขาประจำในฟุตบอล AFC Champions League Elite อยู่แล้วนะครับปีนี้ก็ได้ไปต่อก็มีหลายหลายรายการก็บุรีรัมย์ก็อาจจะยังไม่มีแผนปล่อยผู้เล่นช่วงนี้แน่นอนนะครับโอ้โหไอ้คันจะปล่อยนี่ยากเลยเพราะหานักเตะยากเหลือเกินแต่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าเสียดายสำหรับ นักเตะนะครับที่เก่งติดอันดับท็อปของประเทศที่ยังหาโอกาส ออกไปณต่างแดนได้ยากอยู่นะครับซึ่งไปเล่นญี่ปุ่นน่ะวันนี้เราก็เห็นเนาะอย่างสุภโชคเนี่ยเขาก็ไม่ได้เล่น J1 นะเขาเล่น J2 กับซัปโปโรก็สถานการณ์3วันดี4วันไข้ส่วนเทจรศักดิ์วงกรเนี่ยเล่นกับทีมใหญ่อย่างเซเรโซโอซาก้านี่โอกาสไม่เยอะจริงนะครับดังนั้นเนี่ย อันนี้ก็ต้องดูให้ดีเพราะว่าถ้าไปแล้วไม่ได้เล่นเลยอันนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันไม่รู้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอนพูดถึงเรื่องค่าตัวในฝั่งไทยที่มีการรายงานข่าวออกมาฝั่งเวียดนามเขาก็มีการโชว์ผู้เล่นที่แพงที่สุดของเขาผมให้ทายครับ1วิใครแพงที่สุดและผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะคิดคล้ายๆกันแต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยจากฝั่งของสื่อเวียดนามสำหรับตัวผู้เล่นที่แพงที่สุดของเขาเซอร์ไพรส์มากเลยนะครับไม่ใช่ดาวเตะจักรวาลนะครับอย่างเหงียนกวงไฮนะ กลายเป็น2นักเตะลูกครึ่งเป็นลูกครึ่งทั้งคู่นะครับคนหนึ่งก็คือฟิลิปเหงียนนะครับอีกคนหนึ่งก็คือในส่วนของแพงดองนะครับเจสันแพงดองลูกครึ่งเวียดนามฝรั่งเศสค่าตัวเท่ากันเลยนะครับ ตกอยู่ประมาณ 500,000 ยูโรคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ18ล้านบาทนี่คือแพงที่สุดของเวียดนามใน ฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนนะและหลายคนอยากรู้เหมือนกันว่าดาวเตะจักรวาลตอนนี้ค่าตัวไปอยู่ตรงไหนแล้วนะครับแรงขนาดไหน ค่าตัวของกวงไฮนับวันยิ่งหล่นลงทุกวันนะครับวันนี้กวงไฮเนี่ยนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าเขาฝีเท้าดีนะแต่ว่าอาจจะ mindset ไม่ค่อยดีเท่าหน่อยนะ ตอนนี้ค่าตัวของกวงไฮถูกประเมินนะครับจาก Transfer Market อยู่เพียงแค่ 350,000 ยูโรเท่านั้นครับคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ13ล้านบาทนะครับคุณผู้ชมคิดว่ามันถูกหรือมันแพงเกินไปก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยผมพูดประมาณนี้แล้วกันนี่คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยแล้วก็อาเซียนอัปเดตประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้ครับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ